สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน 2564 นะครับ ตอนนี้เวลา 21:40 น.นะครับผมตอนนี้นะครับที่เพจกรุงไทยแคร์นะครับก็ได้มีแจ้งข่าวสารล่าสุดออกมานะครับผมเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับกำลังเตรียมการพัฒนาระบบนะครับผมซึ่งใช้ระยะเวลาคาบเกี่ยวนะครับประมาณ 4 วันนะครับผมโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับผมเพื่อยกระดับการให้บริการนะครับธนาคารจะทำการพัฒนาแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมวันแรกเลยนะครับก็คือวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน 2564 นะครับตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มนะครับไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 นะครับเวลา 6 โมงเช้านะครับ ถัดมานะครับวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายนนะครับ 2564 เวลา 4 ทุ่มนะครับไปจนถึงวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน 2564 นะครับเวลา 6 โมงเช้านะครับ แล้วก็วันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน 2564 นะครับตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึงวันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 นะครับเวลา 6 โมงเช้านั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับทางธนาคารต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้สำเร็จนะครับผมหรือว่ายังไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นปกตินะครับยังไงช่วงนี้ก็รอให้เขาปรับปรุงระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วก็ลองหมั่นเข้าไปตรวจสอบเรื่อยๆดูนะครับว่าเราจะสามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นปกติหรือยังนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปข่าวสารสั้นๆประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ